นี่หัวใจจะวายตอนเห็นคนเขียนคำว่านักค่ะเออหงุดหงิด สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับแชทอีกแล้วค่ะในช่องแชทแชร์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเป็นชนีไทยทรงคุณค่าไปด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำตัวให้ดูฉลาดกันค่ะ แม้ว่าข้างในจะอองๆนิดนึง แต่เราต้องแสดงออกว่าเราฉลาดมาก ทีนี้เราจะมีเทคนิคยังไงที่ทำให้เราดูฉลาดตลอดเวลา ตามแชทมาเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ เราจะดูไม่ฉลาดสุดๆไปเลยถ้าเราสะกดคำผิด คือสะกดคำผิดแบบที่ตั้งใจสะกดคำผิด ไม่ใช่เพราะว่าแป้นพิมพ์อยู่ใกล้กันเลยสะกดผิดนึกออกไหมคะ คือบางทีอ่ะคนอ่านเขาจะรู้ว่าอ๋อตัวเนี้ยมันอยู่ใกล้กัน มันอาจจะรีบก็เลยสะกดผิด กับคำที่สะกดผิดแบบโง่ๆอ่ะนึกออกไหม สวัสดีคะ แกสวัสดีค่ะไม่มีบนโลกใบนี้ เดี๋ยวโทรไปนะคะนะคะนะคะโอ้ยมีอีก ขอบคุณค่ะ พระเจ้า คะค่ะ สะกดให้ถูก ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ย เป็นการตัดสินด้วยแบบ เส้นบางๆ หรือว่าแกฉลาดหรือแกไม่ฉลาด จะพูดว่าโง่ก็ได้ แต่ถ้าสะกดผิดขึ้นมาคือดูโง่ทันทีเลยอะระวังด้วยนะคะ อย่าทำให้ตัวเองดูโง่โดยไม่จำเป็น คือคำไหนที่ไม่มั่นใจ ก็ไปเช็ค Google ก่อนก็ได้ อนุญาตสะกดยังไง อะไรที่ผิดบ่อยๆ อะไรเงี้ยค่ะ แต่คะค่ะ มันควรสะกดให้ถูกทุกคน ค่ะ คือมีไม้เอก เอาไว้ใช้ปิดประโยค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คะ ไม่มีไม้เอกนะ ไม่มี ไม่มีไม้ตีด้วย ห้าม คะคือคอควาย สระอะ เอาไว้ใส่ในประโยคคำถาม หรือประโยคที่ต้องการเน้น ขอบคุณนะคะ ไม่มีขอบคุณนะคะนะ ไปทานข้าวกันไหมคะ สูงละ ไปทานข้าวกันไหมคะ เข้าใจปะ คะ ค่ะ เอาให้ถูกนะคะ ไม่มีบนโลก ย้ำอีกที หัวใจจะวายตอนเห็นคนเขียนนะคะ ข้อสอง สมมติว่าเราอยู่ในวงสนทนา เขากำลังคุยกันอยู่อย่างออกรสชาติหรือประชุมกันก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร กรุณาเงียบค่ะ ความเงียบคือสิ่งที่ดีที่สุด เซฟที่สุด นั่งทำตาแป๋วๆ แล้วก็พยักหน้า อืม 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 ถ้ามันรู้ตาเปล่า จริงๆเราข้างในกลวงมาก คือแกพูดอะไรกัน ไม่รู้เรื่อง แต่แอคคูไว้ก่อนค่ะทุกคน อืม ค่ะ แล้วก็เงียบ อย่าแสดงความเห็น เดี๋ยวเขารู้ว่าโป๊ะ ข้อสามค่ะ ฟังให้ดีก่อนที่จะตอบนะคะ ฟัง ฟังเยอะๆ ฟังว่าเขาพูดอะไรกัน เพราะว่าถ้าไม่ฟังแล้วโพล่งออกไปผิด ทะเลอะทะล่าทันทีเลยจ้า ทะเลอะทะล่าสุดๆไปเลย ไม่ควรนะคะ ฟังเอาให้มั่นใจแล้วค่อยพูดค่อยตอบ ไม่มีใครแย่งพูดหรอกค่ะ ข้อสี่ค่ะทุกคน อย่าออกตัวแรงค่ะ คือสมมุติว่าเราอ่ะเป็นกูรูด้านนั้นเลยนะ เป็นคนที่รู้เรื่องมากๆเลย เช่นเรื่องของการลงทุน เพราะว่าเราเนี่ยลงทุนในหุ้นได้แบบผลประกอบการดีมาก กำไรเฉลี่ยปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าสูงแล้วนะคะ แต่ก็อย่าออกตัวแรงแล้วอย่าทำตัวว่าฉันเก่งกาจที่สุด เก่งกาจที่สุดบนโลกใบนี้ ไม่ เพราะมันจะมีคนที่เก่งกว่าเราเสมอ สมมติว่าออกตัวแรงไปว่าโหยฉันเก่งมากโคมากเรื่องหุ้นกำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สบายๆ อีกคนนึงอาจจะบอกว่า อ๋อผมได้กำไร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ได้น้อยจัง นึกออกไหม มันมีคนที่เขาเก่งกว่าเราในทุกๆเรื่อง เพราะฉะนั้นอย่า อย่าโอ้อวด แล้วก็อย่าออกตัวแรงว่า เฮ้ย เรื่องนี้ฉันแจ๋วสุด ออกตัวแรงเดี๋ยวแหกโค้ง ค่อยๆออก ค่อยๆสตาร์ทดีกว่านะคะ เอาให้แบบคุยกันจนรู้ก่อนว่าผู้สนทนาของเราเขาเป็นใครเป็นยังไง เขามีความรู้ระดับไหน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนเราเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนนะคะ เอาเรื่องที่เขารู้ดีอยู่แล้วไปสอนเขาโดยที่ความรู้เราอาจจะงงงูปลาปลาก็ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ระวังด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนใส่เต็มเลยจ้ะ เพราะเรารู้กันอยู่แล้ว <laughs> โอเค อีกหนึ่งเรื่องค่ะ นั่นก็คือเรื่องของกาลเทศะหรือมารยาทในการพูดค่ะ คือบางทีอ่ะคำพูดนั่นน่ะคำพูดประโยคที่เราพูดถูกนะ แต่มันดันผิดเวลา มันไปอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม เราก็ไม่ควรพูดนึกออกไหมคะ เพราะมันทำให้เราดูเป็นคนไม่มีมารยาท ไม่มีกาลเทศะ จากที่ควรจะดูแบบ smart smart ฉลาดฉลาด กลายเป็นดูแบบอะไรอย่าอีนี่ ไม่มีสติหรอ ทำไมถึงพูดแบบนี้ออกมา นึกออกปะ มันจะมีอะไรแบบนั้นที่บางทีอ่ะต่างออฟฟิศต่างสถานที่อ่ะเขาก็จะมีธรรมเนียมปฏิบัติมีวิถีที่มันไม่เหมือนกันค่ะ วัฒนธรรมองค์กรแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ ต้องเข้าไปแล้วก็ต้องศึกษานิดนึง บางที่อาจจะซีเรียสเรื่องรุ่นพี่รุ่นน้องเรื่อง seniority ในขณะที่บางที่อาจจะบอกว่าไม่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเราเป็นเพื่อนกัน อันนี้เราคุยกันได้ แต่ที่นี้อาจจะคุยไม่ได้ก็ได้นะคะ ลองดูค่ะ คือถ้าพูดผิดอาจจะทำให้เราดูนอกจากไม่ฉลาดแล้วมันไม่น่ารักด้วย ระวังกันด้วยนะคะ โอเค หนึ่งถึงห้า ทุกคนชอบข้อไหนมากที่สุด และจะเอาข้อไหนไปทำกันคะ เราจะเอาข้อไหนไปปรับใช้ คอมเมนต์บอกกันไว้นะคะ ฉันจะได้รู้ว่าเทคนิคไหนที่ทุกคนชอบมากที่สุด สำหรับแชทเอง ห้า เทคนิคนี้คือ ห้า เทคนิคที่ใช้มาตลอด แอ๊บมาตลอด คือข้างนอกอาจจะดู smart มาก แต่ข้างในคืออ๊องและเอ๋อมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคสุดยอดเทคนิคที่ทำให้เราดูฉลาดสุดๆไปเลยค่ะ คลิปนี้ฉันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ